ระวังบันไดนะคะ แล้วก็ พี่มาพี่ฟอร์ดนะคะ ท่านลง
เออ
จะมา ช่วยกันเล่าความเป็น ElementalTH กับเราในวันนี้นะคะ วินนี่รีบมากวินนี่ไม่รอใครเลย
มาก่อนแล้วครับผม วินนี่ครับพี่แล้วแต่เลยขึ้นจะขึ้นบันไดหรือขึ้นด้านหน้าก็ได้ มาเลยฮะเชิญเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
มาเลยฮะสวัสดีครับ มาเลย อ่ะนี่คือสี่หนุ่มของเราส่งเสียงกรี๊ดต้อนรับเลยแล้ว
โอ้โห
เออ
สวัสดีครับน้องตังๆครับ
สวัสดีครับมาร์คภาคินครับผม
สวัสดีครับฟอร์ดครับผม
อ่า สวัสดีครับน้องแคนครับ แล้วก็ได้มาที่โรง SF ของเราด้วยได้มาดูพร้อมแฟนๆด้วยรู้สึกไงบ้างครับ
ครับก่อนอื่นเลยครับเบาะนั่งสบายมาก
เออ
เพราะ
เป็น
เบาะนั่งสบายมากครับก็โอ้โหผมปรับนอนแบบดูแบบตาฉ่ำๆเลย ครับผมจริงๆพี่มิ้นเบาะมันนั่งสบายจริงๆแล้วก็
อ่า
คุณชอบท่าอะไรสุดคุณชอบท่าอะไรสุด
ผมชอบน้ำครับ
อืม
อ๋อ
ฮะ
ครับอันนี้คือมุกเหรอ
อาจจะเล่นอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรถาม
ถามเฉยๆถามเฉย
ผมถามเฉยๆท่าตองสาว
โอ้โห
อืม
มีทั้งสี่ลักษณะเลยก็สนุกมากๆครับผม
อ่า
ชอบท่าอะไรคุณชอบท่าอะไร
ธาตุน้ำครับ
อุ้ย ใจตรงกันเวอร์
ไม่ก็ผมเกิดเดือนพฤศจิกาเหมือนกันก็เป็นธาตุน้ำ
อ๋อ อ๋อพฤศจิกาธาตุน้ำ
ใช่แล้ว
เหรอวะ
ใช่
จริงเหรอ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อก็จะมีความแบบใจเย็นแต่ว่า
อ้าวเอ้ยมาทำงานไหมเนี่ย
คุณผมจะไปทำงานเดือนพฤศจิกาคือธาตุน้ำเพื่อ
ไม่ก็คือแต่คือของแต่ละเดือนน่ะก็จะแบ่งเป็นแต่ละธาตุไง
แล้วนิสัยนี่เหมือนธาตุน้ำในเรื่องปะ แบบว่า sensitive ธาตุน้ำจะ sensitive ไปอ่านร้องไห้เป็นปะ
เออเออร้องไห้ไม่
เอาไม่เป็นนะ
ครับผม
เป็นไหม
ไม่ครับ
หรอบอกว่าท่านน่าจะแบบ sensitive หรอ
ใช่
ไม่คือในเรื่อง
ใช่ใช่
เป็นร้องไห้ตลอดเรื่องเลย
บ่อน้ำตาตื้นมากเลยธาตุน้ำ
เป็นร้องไห้แล้วนี่ก็เลยถามวินนี่ว่าดูเสร็จแล้วร้องไห้ไหมเอาแต่ก็ ร้องไหมวินนี่ไม่ร้อง
ซึ้งๆครับซึ้งๆ
วินนี่ไม่ร้อง
ซึ้งๆ
แต่พาคินค่ะ
ผมร้องไห้เลย
อันนี้ธาตุน้ำเหรอนะ
ไม่ใช่จ้ะแต่ว่า มันซึ้งต้องเอามีใครร้องไห้ไหมตอนที่ตายอ่ะ
นี่โหเต็มเลย
ตอนที่อย่างที่บอกตอน
ตอนเนี้ย
ไป
ฟอร์ดกอบกู้แล้ว
ฟอร์ดเป็นไงบ้างกอบกู้หน่อย
อ๋อผมก็อยากบอกว่าหนังน่ารักดี ผมเห็นความแบบ เมื่อเห็นความรักของแบบคนที่มันดูตอนอาจจะดูไม่เข้ากันนะเห็นปะเขาอยู่คนละท่าต่างขั้วมันทำให้เห็นความแบบ ความต่างแต่มันก็สามารถแบบมีความสัมพันธ์กันได้อะไรประมาณนี้ผมรู้สึกว่าน่ารักดีครับ แล้วในส่วนของโรงหนัง ผมว่าครั้งนี้ที่เปลี่ยนไปเพราะครั้งที่แล้วก็เคยมาแล้วเนาะครั้งนี้เปลี่ยนไปคือผมลองกินไส้กรอกรสแฮมแล้วว่าอร่อย
มีคนบอกว่าฟอร์กินไส้กรอกเยอะมาก
สุดยอด
ใช่ครั้งที่แล้วผมกินชีสวันนี้กินรสแฮมอร่อย
อ่า
เดี๋ยวเหลือ spicy
อ๋อโอเค
<laughs> เดี๋ยวมาเก็บใหม่
เก็บไว้
ก็กิจกรรมก็รู้สึกว่าผ่านด่านมาประมาณนึงแล้ว
ครับผม
วันนี้ยากกว่าเดิม
เอ้ย เขาเก่งหมดเลยทุกคนนะตอนนี้พี่มินก็เริ่มมาคิดเกม
ใช่ไหม
advance ขึ้นไปอีก
อุ้ยได้เลย
Advance ขึ้นมา
แล้วก็แบบกดดันขึ้นอะไรเงี้ยเพื่อ
ครับ
เอาให้ยากนะครั้งที่แล้วบอกยากไม่ยาก
ให้แบบ
ใช่ไหม
ได้ครับ
ครับ
เดี๋ยวพี่จะมีลักษณะนิสัยนะครับที่เราหาข้อมูลมานะครับของคนในธาตุต่างๆนะครับ4อัน เดี๋ยวน้องๆต้องเลือกมากันหน่อยว่าให้รวมหัวกันเลือกเลยแหละว่าอันไหนคือดินน้ำลมไฟกันแน่ ซึ่งเดี๋ยวพี่แคนก็จะอ่านให้แฟนๆได้ลองทายกันด้วย
มีดินมีน้ำมีลมมีไฟ
อ่ะ
ครับผม
ลักษณะแรกนะครับ
ซึ่งอาจจะดูนิสัยเราก่อนก็ได้นะอาจจะว่าใช่ใช่ไหมอะไร
เนี่ยพี่มาไปท้า
มันก็ดูยากอยู่นะ
พอเริ่มอ่านเนี่ยมันคล้ายๆกันหมดเลยนะ
อ่า
ลองดูนะลักษณะแรกครับแฟนๆลองฟังด้วยกันนะ คุณเป็นคนที่รักการเป็นผู้นำมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์เจ้าความคิดมีความกระตือรือร้นชอบการแข่งขันจริงจังใจร้อนเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีแล้วก็มีเหตุผลอยู่เสมอมักที่จะเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ได้รับความไว้วางใจ
อ่ะ ไม่น้ำหวาน
น้ำหวาน
ชอบนะ
ยากเลยนะ
น้ำจุ๊บ น้ำจุ๊บ
โดนน้องแกล้งคืนแล้วเนี่ยเขาตายเหมือนเราเลย
น้ำจุ๊บ
โอ้เมื่อกี้เละจะ
ภาพจำ
เฮ้ย
นี่เขารอปล่อยของตอนท้ายนี่หว่า
บางอาจารย์
น้ำลายน้ำลายนี่พี่จะไปหมิ่นแล้วนะ
นี่ไง
โอเคได้
ผมว่าเอาเป็น
กูว่าเอาให้รอด เอาเนี่ยเอาให้รอดเถอะ
มารักแรกแบบเวทแบบฮือ
โอเค
เธอสบายดีไหม
ร้องแบบหนู
อ้าว
แบบ
อ๋อ โอเคเข้าใจผิด
แบบว่าคือนะ
ร้องไห้เหรออ๋อดูแล้วไอ้ที่นัดคืนนี้ใช่ไหม
ไหม เป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆ
อยากรู้แค่เพียงว่าเธออยู่บนนั้น อยู่ในใจฉัน
ได้ต่อ
เธอเป็นไงคิดถึงกันบ้างไหม
ได้มัน
ต่อไปต่อไปต่อไป
นะนะนะ
ส่วนฉันก็กินอะไรอยู่ซ้ำ
คิดถึงเธออยู่ซ้ำ
ก็หวังแค่เพียง
ๆก็หวังแค่เพียงเธออยู่ตรง
ฟอร์ด
ฟอร์ดครับ
ฟอร์ด
ฟอร์ดหันมาเลยครับ
ฟอร์ด
กำลังใจ
มันมาเป็นอย่างนี้จริง
สุดๆหนึ่งสองสามไป
ไปครับ
อุ้ยแต่ฟอร์ดวาดเร็วมากเลยนะ
เฮ้ยฟอร์ดมาเร็ว
เฮ้ยไม่ใช่
อ่ะ 3 2 1 หมดเวลา
หนึ่งโอเค
เอาละ
อ่ะสตางค์
สตางค์
ครับ
ครับเตรียมตัวนะฮะเดี๋ยวพี่ถือให้
ความหวังของทีมเนี้ยอยู่กับยูละ
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
มา
ไปเร็ว เชฟ มาเวลมีเชฟด้วย
มาเบลมีเชฟด้วยเหรอ
งานผมมันลึกนะแล้วคุณต้องดูดีๆนะ
เออ
อันนี้คือบ้านแฟนคลับแล้ว สี่สามสองหนึ่ง
อ่ะ
หมดเวลา โอเคค่ะ
เดี๋ยวนะผมได้มาแบบนี้จริงๆนะ
เอาออกตัวเลยเหรอ
อัน มันยากว่าไม่ทัน
อ่ะแฟนคลับครับกลับหลังหันครับ
มันยากว่าไม่ทัน
ไป
ถ้าพร้อมแล้ว
หนึ่ง
ง่ายบอกเลยแบบเห็นแล้วนึกออกเลย
หนึ่งสอง
สองสาม
สามเริ่มค่ะ มาเวลเรื่องหนึ่งดิสนีย์เรื่องหนึ่งเชียร์ว่าให้พูดทุกเรื่องที่เรารู้จักมาเลย ไม่ใช่ค่ะไปเร็วไปอีก
แอนแมนไม่ใช่
ไม่ใช่ไปอีก
ไม่ใช่
ไม่ชื่อหนังเลย
ไม่ชื่อหนัง
เพิ่งฉายเพิ่งฉาย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เพิ่งฉาย
เนี่ยที่เจอพวกเขาอะ
การเดียนเพิ่งอุ๊ย
ที่เจอพวกเขาเนี่ย
อ๋ออ๋อ
ไม่ใช่
ที่เพิ่งมาที่เพิ่งมางาน
การเดียนถูกต้อง
แกเดียนทูไปดิสนีย์เร็ว
ดิสนีย์
ดิสนีย์นี่เอาไงดีอะ
คือมันคือเอาจริงมันคืออะไร
ผู้หญิงผู้หญิง
เดี๋ยวเขานั่งอมทุกข์แล้วเนี่ยเรา
วะฟอร์ด
พาคิน
พี่มาอันที่สองพี่มา
มา สิ พาคินมานี่มาไป
พาคิน
พาคินมาไป
พี่มาร์คคนแรก
มีผู้หญิงมี
ไอ้นี่ถูกแล้วนี่ถูกแล้วอันนี้มาแล้ว
ถูกแล้วถูกแล้ว อันที่สอง
ถูก
ถูกต้อง
เหรอ
รู้ได้ไงอ่ะ
อันนี้สโนไวท์
เอ้า
ฮะ
เนี่ยคนแคระ7 คน
ใช่
เดี๋ยวเฮ้ย
เอา ผมก็นึกว่าการเดียนเพราะว่าเห็นมันมีเป็นทีมหลายคนอ๋ออันนี้เป็นสโนไวท์
โอ้โห
โอเค
ไป
อันนี้ถูกเลยค่ะสี่หนุ่มไปยืนเฉลยภาพกันก่อนแล้วอธิบาย
เดี๋ยวผมว่าผมมีเรื่องคุยกับพี่ละ
คดีพลิกก็แหละ คุณภาคินคนไปอยู่ตำแหน่งแรกคุณเป็นคนเริ่ม
ผมว่าไม่ใช่ละ
โอ้โหหลอกทั้งโรงเลยอ่ะหลอก
เดี๋ยวนะ ขาหลอก
หลอกพี่มิ้นด้วย
หลอกด้วยอ่ะภาคินบอกเขาไปว่าเราวาดอะไร
ไหน อธิบายสิว่าคืออะไร
อันนี้สโนไวท์ไงกับคนแคระ7 คนไง
อ๋อ
แต่มีแค่ 6วาดไม่ทันอีกคนนึง
อ๋อ
ตอนแรกไม่งงว่าระหว่างสโนไวท์กับซินเดอเรลล่าเนี่ยอันไหนมีคนแคระ
อ๋อ
ก็เลย
อ๋อ
คนสุดท้ายหายไปอันนี้มั่วจริงไม่ทัน
โอเค
แล้วคือทุกคนเนี่ยเข้าใจว่าอันนู้นน่ะคือการเดียน
ไม่รู้เหมือนกันวาดไปก่อน
แต่เขาเดาถูกนะ
ให้ดูมีพลัง
เออ
แล้วอันนี้คือสโนไวท์
โอเค เออ
อ่ะแล้วตอนที่เรารับต่อมาพวกเรารู้ไหมว่าเรื่องอะไรบ้าง
ไม่รู้เลยผมเครียดมากเลยตอนดูกระดานผมเครียดเลยอ่ะ
ไม่รู้เลยครับ
เอาจริงเนี่ยถ้าแบบว่าไม่ถึง7ไงถ้าถึง7รู้แล้วซินเดอเรลล่าสโนไวท์อ่ะคุณว่าไป3ไงเขางงเลยดิ
เออไม่แล้วประเด็นที่แฟนคลับทายว่าการเดียนน่ะแฟนคลับทายภาพนี้
ใช่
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 แล้วได้ถูก
ไม่ใช่แค่แฟนคลับ
ทุกคนผมด้วย
คนเลย
แป๊บนึงนะตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยภาพสองคืออะไรเนี่ยไออันตัวเนี้ยคืออะไร
ทั้งโลกเลย
ไม่รู้ไงผมก็วาดไปมั่วๆมันไม่ทันจริงๆคุณกว่าจะครบนี่ยังวาดไม่ครบ7
โอเค
คนเลย นี่เป็นงานศิลป์นี่ผมไม่โอเคกับงานมากๆนะ อันนี้เป็นผู้หญิงไงมีผมบ๊อบแต่เขาไว้ผมบ๊อบนี่ใช่ป่ะ
ใช
เห็นไห่มเนี่ยคุณไม่แกะมันลึกงานผมมันลึกไม่แกะ detail
ทีมนี้ทำเวลาไป 45 วินาทีค่ะ โอเค
โอเค
เรียบร้อยนะขอบคุณค่ะ
ลงฝั่งนี้ได้เลยจ้า
ครับผมขอบคุณนะครับ
อีกค่ะ และที่ถืออยู่ในมือเราก็คือ collectible ของธาตุน้ำนะคะ แต่พิเศษคือมีลายเซ็นน้องๆอยู่ข้างหลังให้ครบ
อ่า
4 คนเลยนะ
ว้าว
โอเค 3 2 ได้เลยครับ
มาฝั่งนี้สองคนครับ
ไปฝั่งนู้น2 คน
มาฝั่งนี้สองคนมาเลย
โอเค ได้เลยค่ะ
โอเค
อุ้ยนับหนึ่งได้
โอเค
ทำแพ้ด้วยอ่ะ
1 2 3 1 2 3 โอเค
สองสาม โอเค เรียบร้อยครับ
ขอบคุณค่ะ